โหสวย
สวยเนาะ
สวยมาก โอกาสดี
ไปทางนี้ก่อน
ฮัลโหลโทษทีมาช้า อากาศดี
มีแต่เหล่าทวยเทพพี่
OHORI Park morning run วันเสาร์ รอบละ 2.5 กิโล จบแล้วจบแล้ว นี่แหละมิง
หนึ่งสองสาม
ยอมใจจริงๆนี่มันใหญ่มาก มันเยิ้มเยิ้มหยิบขึ้นมาเลยเลยน่ากิน ข้างๆมันแสบเลย อร่อยอ่ะ หวาน คนทั้งฟุกุโอกะมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว เขาสงสัยว่าทำไมในเมืองคนน้อยๆ เขาอยู่นี่กัน
ค่ะร้านประจำแบบ
ดุยดุยอ่ะ เย้ย อย่าตกนะ เฮ้ย ห้องนี้สวย ถ่ายรูปขึ้นมาก สวยมาก พี่เขาก็ เว วาดเองครับ น่ารัก thank you
ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนไทย เพราะเราไม่ค่อย ไม่พูด ได้เลยเนาะ
ได้เลย